เป็นวันที่พิเศษวันหนึ่งของคุณนุกธนดลแล้วก็ ของปายปายโอริโอด้วยเช่นเดียวกัน
พิเศษอะไร
พิเศษวันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ
ซื้อตุ๊กตาให้เขาตี
บอกแล้ว
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเกิดของคุณแม่คุณนุกธนดล ผมเข้าใจวันนี้เขานั่งนั่งวนกับกับไปว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้อยู่กับแม่เลย วันนี้วันเกิดปีนี้เราทำงานแต่วันนี้ผมเห็นเขาคอกับคุณแม่ว่า วันนี้ลูกอาจจะไม่ได้กราบก็เลย อยากจะส่งจะจะให้เขาอวยพรให้กับคุณแม่แบบ ผ่านพี่ๆทุกคน แล้วก็ผ่านโทรศัพท์
เดี๋ยว คุณไปเบอร์แม่ผมมาจากไหน
เอาผมก็คุยกับแม่คุณอยู่ไง
<laughs>
สวัสดีครับแม่ ฮัลโหล
เอาจับให้กัน แม่ให้รีมันแม่ แม่บอก
ได้ยินได้ยินปะ
ข้างล่างบอก
เอ้าโอ้
แม่
ครับฮัลโหล
ไอ มานี่นะเอามายืนอยู่ตรงนี้ก่อนมายืนอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะอวยพรวันเกิดให้คุณแม่คุณก่อนแล้วคุณก็ค่อยอวยพรวันเกิดให้คุณแม่หรือเปล่าว่า
ฮัลโหล
แม่ครับได้ยินไปหรือเปล่า แม่ครับวันเกิดปีนี้ไปก็ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมคิดว่า วันเกิดปีนี้คุณนุกธนดลก็คือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่แล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ไปอยู่กับคุณนุกธนดลมาเขามีการมีความขยันและพัฒนาตลอดเลย นี่ก็คือของขวัญที่ที่ถือว่าเป็นที่แสนพิเศษที่สุดสำหรับคุณแม่แล้ว ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ อ่ะ
แม่
ครับ
แม่ไปบอกเขาไปยังไงนี่
ฮะ
แม่ไปพูดกับไปได้ยังไง
พูดอะไร
ไม่ก็ไปบอกว่าไปเอ่อโทรไอ้คุยแชทกับแม่
เดี๋ยวนะ
อ่ะคุณนุกไหน
ไหนอะตอนไหนไหนพูดกับปายหน่อย
ครับแม่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับแม่ได้ยินไปหรือเปล่า
อ๋อ ได้ยิน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่อ่ะ
แม่จะพูดกับคุณก่อน
อ่าได้ครับแม่
ว่าไง
เอ้า
เอ้า
แม่ที่บอกก็เขาแม่จะมาไงได้ไงแม่ ทำไมแม่แม่ขอคุยกับปายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้น่ะ
เออ ใช่ละเดี๋ยว
แม่ทำอะไรอยู่เนี่ย
แม่กำลังดู TikTok อยู่
อะไรนะ
ติ๊กดู TikTok อยู่
แม่กำลังดู TikTok อยู่
แม่ มันจะไม่ได้ร้องเพลงนะรีบรีบพูดเด้อ
เอา อยู่ไหนกันนี่
อยู่บนเวที
เอาเหรอ อยู่บนเวทีเหรอ
ครับ
อืม
รีบเถอะแม่รีบเถอะ
เอาเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันไม่ค่อยได้ยินแหม
ขอไปอวยพรให้แม่ครับเมื่อกี้
เอาเหรอ
ครับ
โอ้
ครับแม่
พอดีโทรศัพท์แม่ไม่ค่อยได้ยิน แม่ก็ได้ยินแต่ว่ามันมันเสียงมันไม่ค่อยอันนี้
โอเคแม่
คุณต้องซื้อโทรศัพท์ให้แม่ใหม่แล้วนะ
ครับ อัน
ก็
นี่แม่แม่แม่มียังสิบอกกับปายบ่ปายอวยพรแม่แล้วว่างั้น
อ๋อ เออ ขอบใจแม่เดี๋ยวนะ แม่แม่ขอบใจปายมากนะลูก ที่ที่ปายอ่ะอวยพรวันเกิดแม่ แล้วยังไงยังไงแม่ก็ขอให้ปายดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะลูก
โอ้
ช่วงนี้งานเยอะมาก
โอ้ครับ
แล้วแล้วแม่ฝากดูแลนุกด้วยนะปาย ไปไปแม่มีเรื่องจะบอกปายด้วยนะ
อะไรนะแม่อะไรนะ
อันแม่มีเรื่องจะบอกปาย
ครับแม่
นุกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้นุกไม่เกี่ยว นุกไม่ต้องฟังแม่ก็ได้
อ่าหนูไม่เกี่ยว
แม่จะบอกกับปาย
ครับ
ปาย
ครับบอกว่า
นุกเขาอาจจะเขาเขาจะชอบ กวนชอบแกล้ง แต่ว่าในความที่เขาชอบกวนชอบแกล้งปายนั้นน่ะเขาเอาจริงนะปาย
โอ้ตายแล้ว
ที่เขา ไป
ครับบอกว่า
นุกเขาอาจจะหยอกเขาเขาจะชอบหยอกชอบกวนชอบแกล้ง แต่ว่าในความที่เขาชอบกวนชอบแกล้งปายนั้นน่ะเขาเอาจริงนะปาย
โอ้ตายแล้ว
จริงนะเขาเล่นจริงนะปาย
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ คือโมเป็นวะ ฮะแม่แม่แม่ต่อจากเขาเอาจริงเมื่อกี้ที่แม่พูดอะไรนะพี่เขากรี๊ดไม่ได้ยิน
อ๋อเองนุกอะชอบไปกวนปายใช่ไหมแต่แม่แม่แม่กำลังบอกปายว่านุกอะชอบจริง
ครับ
ว้าตายแล้ว เหงื่อตกเลยเว้ยวันนี้เอ้า
โอเคแม่กระทัดรัดกระทัดรัดหน่อยเร็วๆ
อะไร
ว้าวเป็น
เอานุกนุกพ่อมาถามแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะบอกกับพ่อนะว่า
ครับ
แม่กำลังคุยกับลูกไพ่อยู่ ลูกไพ่แล้วเนาะ
โอ้ตายแล้ว
ลูกไพ่โทรมาเลยนี่ลูกไพ่โทรมาอวยพร
โอ้ตายตายตายแม่
ใช่เนี่ยลูกไพ่
ไป เมาโอ้ก็เมาเป็นเลยดิ
<laughs>
โอเค
เอานุก นุก
ครับแม่
แม่ฝากขอบใจด้วยเด้อขอบใจปายด้วยลูก
โอ้ขอบคุณแม่ครับ
โอเคครับแม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทีนุกอวยพรมากนะครับเนี่ย
ครับ
แม่เดี๋ยวกลับไปอยากได้อะไรชอบที่แม่พูดวันนี้มาก
เขา
โอเคครับแม่นะครับวันนี้ก็เป็นวันเป็นวันคล้ายวันเกิดแม่นะครับทุกๆปีนะครับทุกคนนุกไม่เคยที่จะเห็นรอยยิ้มของแม่แบบเต็มๆแบบนี้สักทีเพราะว่าในทุกๆปีรอยยิ้มของแม่ก็จะมีกังวลหลายอย่างเนื่องด้วยอาจจะมีหลายๆอย่างที่ครอบครัวนุกนะฮะ
ครับ
ก็ปีนี้นุกเห็นรอยยิ้มของแม่ รอยเป็นรอยยิ้มที่มีความสุขมากและไม่ได้ห่วงอะไรเลยเป็นรอยยิ้มที่ปลาบปลื้มมากนะครับก็นุกจะขอให้แม่นะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่นะในปีนี้นะ
ครับ
แล้วก็อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะแม่นะ
ครับ
แม่
ครับ
ถ้า ถ้าเร็วๆนี้มีหลานแม่จะว่ายังไง
ตายแล้ว
จะเลี้ยงแล้วเนาะ
ถ้าเร็วๆนี้แม่มีหลานอ่ะแม่แม่จะเลี้ยงไหม
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
โอเคครับแม่
นก
ขอบครับ
ฝากบอกแม่ไอ้ปุยฝ้ายกับน้ำเหนือน้ำเด้อ
โอเค <laughs> โอเคแม่
อาศัยกับดูแลกันดีๆเด้อลูกเด้อ
ครับครับ
ขอบคุณครับแม่
โอเคครับแม่ขอบคุณครับมีความสุขมากๆนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลูกว่างจากคอนเสิร์ตเดี๋ยวลูกจะไปเยี่ยมเด้อ
คร
ครั
บั
บอ้าวดูแลสุขภาพด้วย
ครับแม่ ครับขอบคุณมากๆครับแม่ครับ คือว่าเป็นว่ะ
ขอบคุณครับ
จริงๆแม่นุกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเลยและเป็นคนที่อายมากแล้วนุก แล้วอะไรเนี่ยคุณ ไปคุยกับแม่ผมยังไงเนี่ยไลน์หรือเฟซ
เมื่อกี้ ผมคุยกับแม่คุณแม่ผมผมคุยคุยปุ๊บแล้วแม่คุณบอกว่าอ่าเดี๋ยวแม่จะอ่าให้นุกอวยพรให้แค่นี้ก็จบแต่นี่ลูกไผ่มาจากไหนก็ไม่รู้
โอเคโอเคนะฮะนุกในวันนี้เป็นวันเกิดของแม่นุกนะฮะแต่นุกจะมอบผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดของนุกให้กับแม่แล้วก็ให้กับพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ทำให้แม่นุกมีรอยยิ้มที่